โอเค สวัสดีครับ มาใน part ที่ 2 นะครับ part นี้เราจะมาทำการตั้งค่าข้อมูลของเพจเรานะครับ ที่ในระบบว่าเราต้องการจะส่งข้อมูลอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ อันดับแรกเลยรูปโลโก้ด้านบนตรงนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เนาะ ก็คือจะเอารูปหน้าเพจมาใส่ก็ได้นะครับ อัปโหลดเข้าไปเลย ก็จะมีเนี่ยเราก็เลือกรูปในระบบได้เลยนะครับ แนะนำให้ทำหลังจากที่ทำการเชื่อมต่อ เพจแล้วนะครับเนาะ มีชื่อเพจขึ้นด้านซ้ายตรงนี้แหละ นะครับ ถึงจะมาค่อยมาตั้งค่าเนาะ นะครับ แล้วมาดูอันแรกก่อน ฟังก์ชันส่งข้อความ CF สินค้าไม่ทักแชท อันนี้คือเป็นโหมดที่ว่าเราจะให้ลูกค้าเนี่ย ทักแชทเพจก่อนที่จะ CF หรือไม่ต้องทักแชทเพจก่อน CF นะครับ อันนี้คือสามารถเปิดได้ จะเปิดจะปิดก็ได้ แต่ก็จะมี เตือนนะครับนิดนึง ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของโหมดไม่ทักแชทเพจนะครับ ในคลิปอีกทีหนึ่งที่อธิบายนะครับ ต่อมาฟังก์ชันช่วย CF ฟังก์ชันช่วย CF เนี่ยก็คือ เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ เราก็ตั้งค่าได้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเอาไปอธิบายอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะยาวนะครับ เป็นคลิปของการ CF นั่นแหละ เขาจะอธิบายอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูป้องกัน CF ซ้ำดีกว่า ไอ้ฟังก์ชันป้องกัน CF ซ้ำเนี่ยคือ ยกตัวอย่างนะครับ เวลาลูกค้าเนี่ยคือเขาอยากได้ชิ้นเดียวเนี่ย แต่เขาก็พิมพ์เข้ามาหลายรอบอะครับ ระบบเนี่ยถ้าเราเปิดป้องกัน CF ซ้ำเนี่ยจะเอาแค่ครั้งเดียว คือครั้งอื่นๆที่เขาพิมพ์เข้ามาเนี่ย คือสมมติเขาคิดว่าเขาไม่ได้แต่เขาพิมพ์เข้ามาเนี่ยก็คือจะไม่เข้าเนาะเขาจะเข้าแค่ครั้งแรกที่เขาพิมพ์เข้ามาเลย นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นบล็อกซ้ำไว้นั่นแหละ คือการลูกค้าพิมพ์เข้ามาซ้ำนะครับ ก็จะไม่เข้าในระบบ ต่อมาเป็นฟังก์ชันแจ้งโอนเงิน ตรงนี้คือเป็นฟังก์ชันสำหรับ เปิดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยแนบสลิปได้ ใส่ที่อยู่เข้ามาใน ระบบได้นะครับ ก็คือตรงส่วนนี้เราเปิดปิดก็ได้ นะครับเนาะ แต่หลังจากเปิดเนี่ยก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือการตั้งค่าบัญชีธนาคาร เดี๋ยวจะไปอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งในการใช้ฟังก์ชันแจ้งโอนเงินแล้วกันนะครับ เราก็ข้ามไปก่อน เรื่องต่อมาเนี่ยคือชื่อเพจ Facebook นะครับ ก็คือหลังจากที่เราเชื่อมมันจะขึ้นอยู่แล้ว อันนี้เราก็ไม่เป็นไร เราก๊อปไปนะครับ แล้วก็ด้านขวาเลย ส่วนใหญ่ก็เอาไปวางได้เลยครับ ก็ก๊อปจากชื่อเพจที่เราเชื่อมมาแหละมาวาง นะครับโอเค เลื่อนลงมา ที่ตั้งค่านะครับ หลักๆก็มีแค่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปก็คือตรง จำนวนที่ CF ต่อรหัสสินค้า นะครับ ไอ้จำนวนที่ CF ต่อรหัสสินค้าเนี่ยครับ ยกตัวอย่างคือเราป้องกันไม่ให้ลูกค้าเนี่ยพิมพ์แบบ ตัดสต็อกเราเล่นนะครับ คือพิมพ์เข้ามาเยอะมาก หรือว่าพิมพ์ราคาเข้ามานะครับ เพราะว่า pattern ของระบบเนี่ยก็จะเป็นให้ลูกค้าพิมพ์รหัสเว้นวรรคด้วยจำนวน หรือว่า slash ด้วยจำนวนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยพิมพ์รหัสเว้นวรรคราคาเข้ามา ราคามันเยอะเนาะ สมมุติสต็อกเรามี 300 ราคา 190 มันก็ตัดไป 190 เนาะ ถ้าไม่มีตัวนี้ ไอ้ตัวนี้คือป้องกันไว้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยพิมพ์เกินจำนวนที่เราตั้งไว้ตรงนี้ครับ มันจะเข้าในระบบ 1 ชิ้น นะครับ เพื่อไม่ให้มัน ตัดสต็อกเราทิ้งไป ก็คือมีตรงนี้ส่วนนี้ป้องกันได้ เราก็ตั้งไว้เลยเป็น 10 แล้วกันนะครับ เพราะลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยรหัสเดียวนะ ไอ้ตรงเนี้ยครับ ต่อรหัสเนี่ยที่เป็น 10 ชิ้นเนี่ยคือรหัสเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่าหลายๆรหัสรวมกันนะ คือรหัสเดียวนะครับเนาะ ต่อมาค่าส่ง เนี่ยเราก็จะตั้งเป็นชิ้นแรกบวกชิ้นถัดไปนะครับ จะตั้งเป็น 50 บวก 10 มันก็ได้ ก็คือมันจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ ในการ F มาปุ๊บครั้งแรกชิ้นแรกก็คือ 50 ชิ้นต่อไปก็เป็น 60 นะ รวมแล้วเป็น 60 ชิ้นต่อไปก็เป็น 70 ก็คือบวกทีละ10ทีละ10นะครับ ตามที่เราตั้งนั่นแหละ จะเป็น 60 บวก 20 อย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ นะครับ เดี๋ยวผมตั้งให้ดูเลย ตั้งไว้เลยแล้วกัน 50 นะครับ อันนี้เป็น 10 เนาะ โอเค แล้วก็ เลื่อนลงมาที่เราตั้งอีกนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันตอบกลับคนไม่ทักแชท อันนี้ก็คือจะตอบกลับทุกครั้งที่ลูกค้าเนี่ย CF แล้ว ระบบดูดเขาไว้ว่าคนเนี้ยมีการ CF เข้ามานะครับ ระบบไอ้ข้อความตรงเนี้ยครับ จะขึ้นไปตอบลูกค้าในไลฟ์เลยในคอมเมนต์ของลูกค้าคนนั้นเลยว่าเนี่ยเราสามารถสร้างใส่ข้อความสร้างเข้าไปเองได้นะครับ ว่าจะให้ตอบกลับลูกค้าคนเนี้ยว่าอะไร คือเป็นลูกค้าคนที่ F เข้ามาแต่ยังไม่เคยทักแชทเพจนั่นแหละ คือลูกง่ายๆคือลูกค้าใหม่นะครับ เนาะแล้วก็หัวบิลสรุปรายการเราก็ใส่ไปเนาะไม่มีอะไร แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ลิงก์สรุปรายการ นะครับท้ายบิลก็คือจะว่าง่ายๆคือการแนบเหมือนแนบรูปบัญชี หรือว่าแนบ QR code หรือที่เป็น รูปภาพต่างๆที่เรา ส่งเป็นเลขบัญชีให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับเราก็กดอัปโหลดรูปให้ลูกค้าได้ก็คือหลังจากเข้ามานะครับ จะมาหน้าจอแบบนี้ ให้เราทำการอัปโหลดรูปตรงนี้ครับ มุมขวา ตรงนี้แล้วก็เลือกไฟล์ในระบบ นะครับเนี่ยเราก็จะสามารถเลือก ในคลังรูปภาพของเราได้แหละ เราก็อัปโหลดขึ้นไปก่อน พอเลือกเสร็จเราก็กดอัปโหลดเข้าไปนะครับ เรากดจังหวะนี้ไปแล้วก็กดเลือกรูปที่เราอัพขึ้นมาเนาะอันนี้จะไม่เห็นภาพผมไม่ได้ยกตัวอย่างนะ ต้องลองกดดูแล้วจะเห็น นะครับเนาะเลื่อนลงมา ตรงนี้ครับ ไอฟังก์ชัน CF เนี่ยครับเวลาลูกค้า F ได้ของเนี่ยมันจะส่งกล่องนี้ไปก็คือกล่องข้อความ CF ตรงนี้กล่องข้อความ CF ตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมกดอยู่ตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ระบบเนี่ยต้องบอกว่าสามารถ ตั้งให้สรุปยอดทุกครั้งที่ CF ได้ แต่ว่าจะมีโค้ดบางตัวเนี่ยให้ทักเข้ามาถามแอดมินก็ได้ เดี๋ยวเขาจะส่งโค้ดให้เอามาวางต่อท้ายไปเลย แล้วก็ เราก็กดenter ลงไป แล้วก็วาง ไอ้ข้อความที่จะเป็นให้สรุปยอดทุกการ CF เนี่ยใส่เข้าไป นะครับ ที่เราไปขอจากแอดมินมาแอดมินเขาจะให้นะครับ ก็คือเอามาวางในนี้ เสร็จแล้วพอหลังจากวางเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เว้นวรรคลงไปอีก แล้วก็ใส่ เว้นวรรคลงไป แล้วก็ใส่เลขบัญชีลงไปด้วยก็ได้ ก็คือเพื่อให้สรุประบบเนี่ย ส่งเลขบัญชีไปแล้วก็สรุปยอดให้ทุกครั้งที่ลูกค้า CF ได้ของเลย นะครับ เนาะหรือถ้าหากเราไม่อยากให้สรุปยอดทุกครั้งที่ลูกค้าได้ของ ก็คือเราก็ทำตามนี้ครับเป็นสรุปยอดตอนจบไลฟ์หรือคือเราเป็นการคนกดส่งเองนั่นแหละนะครับในการกดส่งที่นี้คือจะเอาข้อความตรงนี้ที่เราตั้งเนี่ยครับ ตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตั้งแต่เลขบัญชีลงไปเลยนะครับสามารถลบแล้วเปลี่ยนได้ตั้งแต่เลขบัญชีเลยนะ ผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันแล้วผมตั้งค่าเองตรงนี้โค้ดตรงนี้ลบได้เลยนะครับ เนาะ ปึ๊บ โอเค ผมก็ลบเข้าไป ผมขอตั้งเป็นนายอะไรดี สมชาย กสิกร นะครับเลขบัญชี 1 2 3 4 5 6 7 8 9ละกันสมมุติ นะครับประมาณนี้ก่อน ในการตั้งค่าเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยเราตั้งแค่นี้ก็พอนะครับเสร็จแล้วกดบันทึกด้านล่างสุดด้วยนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่าข้อมูลร้านก็คือเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม